อัปเดตเรื่องราวที่เป็นเรื่องใหญ่ของโลกเพราะว่าเป็นมหันตภัยทางธรรมชาติที่มิอาจควบคุมได้และตอนนี้ความสูญเสียก็ยังคงพุ่งขึ้นอยู่เรื่อยๆนั่นก็คือเหตุแผ่นดินไหวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนที่ณตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับทะลุขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายแล้วและว่ากันว่านี่เป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบสิบสามปีทีเดียวครับ สำนักข่าวหลายสำนักนะครับในต่างประเทศรายงานบางสำนักข่าวเนี่ยบอกว่าความรุนแรงเนี่ยประมาณ ห้าจุดเก้า แมกนิจูดแต่ทางจีนก็รายงานว่าประมาณ หกจุดสอง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงคืนวันจันทร์เข้าสู่วันอังคารเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนและมณฑลที่ได้รับได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งนี้ก็คือมณฑลกานซูกับมณฑลชิงไห่ซึ่งนี่เป็นเหตุรุนแรงที่ทำให้ณตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยๆหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายบาดเจ็บสูญหายอีกกว่าเจ็ดร้อยรายสื่อทางการของจีนอย่าง ซี ซี ที วี รายงานว่าเฉพาะมณฑลกานซูมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบสามคนบาดเจ็บห้าร้อยสามสิบหกคนส่วนมณฑลชิงไห่พบผู้เสียชีวิตเบื้องต้นสิบสี่คนบาดเจ็บอีกร่วมๆเกือบสองร้อยคนทางการจีนรายงานด้วยนะครับว่าตอนนี้ยังมีผู้เสียหายอีกอย่างต่ำๆไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนตอนนี้ผู้ประสบภัยจำนวนมากต้องอาศัยนอนในเต็นท์ชั่วคราวท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บต่ำกว่าจุดเยือกแข็งและอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าอากาศหนาวเย็นจัดในพื้นที่ประสบภัยแม้ว่าทางการจีนจะระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับทั้งทหารตำรวจทั้งหน่วยดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะครับแล้วก็มีการอนุมัติเงินแล้วเกือบเกือบพันล้านบาทแต่อย่างไรก็ตามแต่ว่ากันว่าความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยานานทีเดียวเพราะว่าบ้านเรือนก็เกือบเกือบ ห้าพัน หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบและณตอนนี้น้ำประปาซึ่งใกล้กับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวก็ใช้การไม่ได้ในหมู่บ้านแถวนั้น ทางการจีนรายงานด้วยนะครับว่าเกิด after shock หรือว่าแรงสั่นสะเทือนตามมาอย่างน้อยๆเก้าครั้งความรุนแรงเนี่ยมากกว่าระดับ สามจุดศูนย์ และบางครั้งอาจจะรุนแรงไปถึง สี่จุดหนึ่ง จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่ห่างนะครับจากกรุงปักกิ่งราวๆ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรและอยู่ในแถบหุบเขาที่ห่างไกลเพราะฉะนั้นการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวจีนทั้งที่เป็นจีนทั้งที่เป็นจีนมุสลิมและก็ชุมชนบางแห่งที่ติดกับทิเบตด้วยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากล่าสุดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายใช้ความพยายามในการค้นหาผู้ประสบภัยและขอให้เจ้าหน้าที่ระวังหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นขณะปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากในพื้นที่สูงครับและอย่างที่บอกไปว่ารัฐบาลจีนจัดสรรเงินบรรเทาทุกข์เบื้องต้นนะครับสองร้อยล้านหยวนหรือประมาณเก้าร้อยแปดสิบล้านบาทเพื่อรับประกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแล้วนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่ทั่วโลกจับตามองแล้วก็เอาใจช่วยอยู่
อืมแล้วก็บางส่วนที่รอดชีวิตออกมาได้นอนอยู่ในเต็นท์ชั่วคราวแล้วสภาพตอนนี้อากาศที่เมืองจีนหนาวมากนะคะคุณผู้ชมคะ นอกจากเวลามีแผ่นดินไหวเราก็จะเห็นภาพของแรงสั่นสะเทือนใช่ไหมคะตามจุดต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมลองดูไปพร้อมๆกันนะเป็นคลิปที่ถูกแชร์เยอะมากนะคะเป็นนักศึกษาเขาต้องพังหอพักประตูหอพักออกมาเพราะว่ามันถูกล็อกค่ะก็เลยถูกถามถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเอ๊ะมันมากเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะเป็นนักศึกษาชายกลุ่มหนึ่งเขาพยายามช่วยกันพังประตูหอพักนี่ค่ะเนี่ยพยายามช่วยกันทุบช่วยกันพังออกมาเพราะว่าประตูมันล็อกนะคะล็อกล็อกเพื่ออะไรล็อกเพื่อสร้างความปลอดภัยนะคะแต่ปรากฏว่าคือคลิปนี้พอเห็นว่าพอมันแผ่นดินไหวมากขนาดนี้แล้วน้องๆนักศึกษาเขาพยายามเอาตัวรอดนะคะก็เลยกลายเป็นว่าสร้างความไม่พอใจให้กับคนส่วนใหญ่นะเขาก็มองว่าเอ๊ะมาตรการนโยบายในการปิดการเข้าออกของมหาวิทยาลัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อความปลอดภัยก็จริงอะแต่ว่าในมุมกลับเนี่ยมันก็เกิดความเสี่ยงเหมือนกันนะเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมามันออกไม่ได้แบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วคลิปนี้มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดเสียงเรียกร้องนะคะให้ตรวจสอบนโยบายของมหาวิทยาลัยที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับความสมดุลหา balance ระหว่างการรักษาความปลอดภัยกับเสรีภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตแล้วก็ควรประเมินผลเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติด้านความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งด้วย
อืม
พอดูเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันก็นึกไปถึงไอ้พวกหน้าต่างที่เป็นเหล็กดัดเวลามีไฟไหม้อย่างเงี้ยเหล็กเออมันก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ นอนออกไม่ได้ ฮะแต่ว่ารูปแบบใหม่ก็เริ่มมีเหล็กดัดแบบที่มีกลอนล็อกถอดได้ก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะแต่อันนี้ก็คือต้องยังไงดีนะประตูล็อกเนี่ย
อันนี้แต่ผมว่านี่มันเป็นกฎเป็นกฎของจีนเขาซึ่งค่อนข้างจะเข้มงวดก็สุดท้ายเลยต้องเกิดการพังประตูออกมาแบบนี้
ยังดีนะพังออกมาได้อะเพราะว่ามันก็ต้องไปหาจุดที่มันปลอดภัยใช่ไหมคะ
เออ ครับฮะหอพักในบ้านเราหอพักนักศึกษาต่อให้มีกฎห้ามเข้าออกหลังเที่ยงคืนผมว่ามันก็น่าจะมีรปภที่คุมแล้วก็เปิดให้ได้นะ
แต่จริงๆเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันต้องไปหาจุดที่มันเป็นแบบเสาใหญ่ๆ
ที่โล่ง อืม
คือถ้ามันยังออกไปที่โล่งไม่ได้อะอยู่ในนั้นก็คือ
ใช่ ต้องอยู่ใต้
คือลองนึกภาพดูว่าถ้าใช้เวลาค่อนข้างนานในการพังประตูเออมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอะไรมันจะร่วงลงมาก็ไม่รู้
ใต้ โต๊ะใต้ฟูก อืม ครับ